เรื่องของไทยกัมพูชาที่หลายคนมองว่าเรากำลังนับถอยหลังหรือว่านี่คือช่วงท้ายของปฏิบัติการแล้ว จริงไหมฮะ
ก็ควรจะจริงนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ เรื่องการเจรจาเนี่ยยังเพิ่งเริ่มต้นอย่างไม่เป็นทางการ การปฏิบัติการทางการทหารก็น่าจะอยู่ในจุด กลางๆที่สูงสุด และกำลังจะลง
ครับ
นะครับวันนี้ดูว่าเขาจะรักษา ระยะนะครับ ยืนระยะ ยิงถล่มเราได้มากเท่านี้หรือเปล่า น่าจะตกลงแล้ว curve นะครับ หลังจากสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็
ครับ
ในความเป็นจริงเนี่ยเขาน่าจะเริ่มต้องถอยร่นแล้วเรื่องเสบียงเรื่องการส่งกำลังบำรุงเนี่ยมันจะยากละ
คือที่มันบอกว่ามันมาถึงช่วงท้ายจะจบก็เพราะว่าถ้าเราไม่ได้พูดเพื่อที่จะพยายามเหยียดหรืออะไรยังไงเขานะแต่ว่าแปลว่าเขาหมดของ
ใช่ครับ
เขาหมดเสบียงเขาหมดพลังเขาหมดอาวุธ
แต่เขาสามารถที่จะปรับเป็นสงครามกองโจรขนาดเล็กคือไม่ต้องส่งอาหารให้เขาเดี๋ยวเขาหากินเองได้
อ๋อเหรอ
เป็นกองกำลังขนาดเล็กเป็นย่อมๆอันนี้จะยุ่งยากกับเราในเขาเรียกว่า stage หรือว่าขั้นต่อไปว่าเราจะผลักเขาได้ไหมแต่ว่าไอ้อาวุธใหญ่อาวุธหนักเนี่ยส่งกำลังบำรุงถนนไม่มีคุณอันมันจะวิ่งยังไงถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วมันทำไม่ได้แล้วในการซ่อมถูกไหมฮะซ่อมก็โดนเรายิงอีก
ครับผม ครับ
แต่ว่า ไอ้ขนาดเล็กที่เคลื่อนที่ได้อย่างสะดวกกลับไปเป็นสงคราม
ครับ
กองโจร เขมรแดงเวียดกงสมัยที่คุณนันทิวัฒน์รบนั่นน่ะไอ้นี้มันยังยากอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งรับแบบนี้เหมือนเมื่อก่อนทหารพรานเราก็มีน้อย
ครับ ครับ
กองกำลังเราก็ เอาชรบเราเมื่อวานเนี่ยมีแต่ปืนกระสุนไม่มี
จริงเหรอ
ก็เห็นเลขานายกไปตรวจพื้นที่ ชาวบ้านเขาร้องผมดูในคลิป บอกว่า ได้ปืนมาแต่ยังไม่มีกระสุนต้องไปซื้อกระสุนกันเอง
คือ เขาส่งปืนให้ชรบคือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ใช่ครับ
ให้ปืนแต่ไม่มีกระสุนเป็นความผิดพลาดอย่างเงี้ยเหรอลืม
คือเขาคงยังส่งกำลังบำรุงได้ไม่ครบไม่พร้อมทั้งหมด
ส่งแต่ปืนมาก่อนเดี๋ยวลูกกระสุนตามมาทีหลัง
อ๋อ
คือถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะสู้กับทหารบ้านฝั่งโน้นได้ยาก
ครับผม
อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆบนพื้นที่และเป็นพื้นที่ของพรรคของรัฐบาลด้วย
ครับ ครับ
ที่เลขานายกลงไปดู
อ๋อเหรออ่ะเดี๋ยวอันขออนุญาตเข้าเรื่องนี้ก่อนเพราะเวลาเรามีน้อยนะครับ ตกลงแล้วเรื่องของสหรัฐอเมริกานี่คือยังไงครับอาจารย์คิดว่าเขาทอดเวลาให้เราแล้วถ้าเขา แปลว่าถ้าเขาทอดแปลว่าพรุ่งนี้เขาตื่นเขาโทรไหม
ผมคิดว่าเขาก็จะหาจังหวะโทรนะครับแต่ว่าถ้าไม่พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็คงใกล้ๆนี้แต่ว่าเขาต้องรับการรายงานจากทหารก่อนว่าเราลุกคืบได้ขนาดไหน เราปฏิบัติการได้ขนาดไหน
อาจารย์ว่าเขารออะไรเขารอให้มัน ให้เสร็จรอให้มันหรือถ้าเขาบอกรอให้เสร็จอะไรเสร็จ
คราวที่แล้วอะไรกินใจคุณอั๋นมากที่สุด
อืม
มัน
เหมือนเรา
ยึดอะไรไม่ได้
อ่ะ
นั่นแหละครับเขากำลังส่องดูอยู่ว่าเรายึดอะไรได้จีนก็ส่องอยู่นะครับไอ้จีนเขาก็บอกว่าเขามีดาวเทียมเขากำลังส่องดูอยู่ว่าเรายึดอะไรได้หมดหรือยังพอหรือยังอันนี้เราไม่ได้กำหนดเองทั้งหมดนะเขาจะดู
แปลว่าเขาตั้งใจให้เวลาเรายึดก่อนนะถ้าผมถามแบบนั้นเขาจะให้เราได้
คงไม่ใช่ขนาดนั้นนะนี่มองมุมผมนะครับ
ครับ
หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อการรบรอบแรก
ครับ
นะครับทางทรัมป์เนี่ยเขาก็เริ่มไม่เชื่อรายงานนะเขาตั้งทีมพิเศษขึ้นมาตรวจสอบความถูกต้องของรายงานของเขาที่เกิดที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับ
อืม
ให้รายงานตรงถึงประธานาธิบดีเลยนะครับวันนี้ประมาณว่าเขาคงได้อ่านหรือขอ Final Report ว่าเขาควรตัดสินใจอะไรควรจะบีบ
เขาจะเคลื่อนตัวยังไง
คอคนไหนหนักคนไหนเบาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
นี่คือเวลาที่เขาผมว่าเขาไม่ได้ใจจะทอดให้ใครทั้งนั้นคือเขานึกว่าเขามหาอำนาจเป็นพี่ใหญ่อะเขาไม่ต้องเกรงใจใครหรอก
ครับ
นะครับแต่นี้วันนี้เนี่ยคือในส่วนของเรา ผมก็เชื่อว่าถ้าเขาโทรมา นายกรับเถอะครับรับโทรศัพท์นะไม่ใช่รับปาก
ผมว่านายกรับนะเพราะนายกก็พูดว่าต้องรับัอยู่
ร บโทรศัพท์นะครับแต่ว่านายกก็บอกสามารถถ่วงเวลาได้เหมือนกันว่าขอปรึกษาหารือกับกองทัพและ
อืม
ทางสมช.ก่อนสภาความมั่นคงว่า ที่ปรึกษากลุ่มนี้จะว่าอย่างไง
ครับ
นะครับนี่คือเวลาที่เราจะซื้อนะครับแล้วท่านต้องมาบอกกองทัพว่า เรามีเวลาอยู่อีกกี่นาทีกี่ชั่วโมง
อืม
นะครับหรือกี่วัน
ครับ
ต้องเจรจาละต้องยุติการยิงกันการสู้รบกัน
อืม ครับ ครับ
นี่คือเวลาที่ผมคิดว่าควรเป็นเวลาที่เราขอซื้อได้
ครับ
นะครับไม่อย่าให้เหมือนคราวที่แล้วที่ลนลานตูดสั่นไป
นี่อันกำลังจะพูดเลยครั้งที่แล้วที่เราพูดก็คือเราบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะหยุดยิงตอนเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งแล้วเขาบอกเฮ้ยแล้วเราพอผ่านไปแล้วเราพูดว่าเราหยุดเร็วไปอีกนิดนึงก็จะได้แล้วขอเวลาหน่อยณตอน
นะ ครับ ใช่ ใช่
ครับ
นี้เราได้เวลานั้นเพียงพอหรือยังฮะ
ยังครับยังแต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าเดิมมาก
อืม
คือจะไม่เหมือนเดิม
ครับ
คือผมคิดอาจจะต่างจากคุณณัฐวัฒน์นิดหน่อยนะครับว่า เราต้องถามก่อนว่า ใครเป็นพันธมิตรทางการทหารของกัมพูชาระหว่างไทยกับกัมพูชา ใครใช้ยุทโธปกรณ์ของสหรัฐใครให้พื้นที่ฝึกที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค
อืม
ไม่มีแล้วนะครับที่จะใหญ่กว่านี้ในการฝึกโคโบโกและฝึกอย่างตอนแม้แต่ตอนรัฐประหารยังฝึกเลย
อืม
มันสำคัญขนาดนั้นเพราะไหนว่าจะยกเลิกตอนนั้นขู่ผมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าพูดในความใกล้ชิดเราต้องเรามีภาษีเหนือกว่า
คราวที่แล้ว ไม่ใช่ภาษีอะไรมากมายหรอกเขาที่แล้วเนี่ยเขาทำให้พันธมิตรของเขาเนี่ยเกือบแพ้ไป
อืม
ยึดเนินไม่ได้
อืม
อันเนี้ยพอเข้ามาแทรกแซงเร็วเกินไป
อืม
เร็วเกินไปมันไม่ได้จะช่วยอะไรเรามากแต่ผมว่าการทอดเวลาหรือว่าการทิ้งระยะเนี่ย หนึ่งก็คือว่าอย่างที่เรียนนะครับ
ครับ
ถ้าเป็น คุณทรัมป์คนเดิมโถงแต่เมื่อวานซืนแล้ว
อืม
นะครับสองก็คือว่าตอนนี้เราต้องพึ่งสหรัฐมากขึ้นเยอะ
อืม
ยิ่งรบนานเท่าไหร่ของเราก็ร่อยหรอนะครับแล้วเราจะซื้อจากใครคุณนัน เราจะซื้อจากจีนเหรอครับ
อืม เราก็ซื้อจากเขา
เราก็ซื้อจากเขาแล้วใครจะฝึกให้เราล่ะครับ
เขาอีก
ก็เขาอีก
เอาเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเขาแค่เข้านอนก่อน
แล้วก็เขาก็จะได้เห็นว่า
แล้วก็ทำเรื่องอื่นก่อนนิดนึงเดี๋ยวเขาก็จะขายของได้
แล้วใน ใช่ครับแล้วในสมรภูมิแถวนี้
อืม
มันเคยมีการรบกันอีกไหมหลังจากเขาแพ้สงครามเวียดนามแบบนี้ไม่มี
อืม
เขาก็ส่องดูว่าอาวุธเขาใช้ได้นี่ ตรงนี้มันเก่งนี่ตรงนี้ไม่เก่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าเพื่อนพวกผมเนี่ยนั่งอยู่ที่เพนตากอน แล้วก็คอยวางแผนเรื่องสงครามเราถึงถามเขาว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้
ครับ อืม
มันเป็นการทดสอบอาวุธอย่างหนึ่งมันเป็นการทดสอบสมรภูมิและจริงๆพอเราอ่อนแรงลงไปรบไปกระสุนหมดเราต้องพึ่งใครคุณอั๋นตอบ
อืมอืมก็ต้องขอเขามาช่วยกันอีกใช่ไหม
แล้วขอหรือยัง
อย่าง
ขอแล้ว
ขอแล้วเหรอ
ครับ
ขอแล้วเหรอฮะ
ก็ต้องขอสิครับเพราะว่า
อืมครับผม
ถ้ารบกันไปนานๆ
ครับ
แต่ว่าเขาอาจจะไม่ให้